สวัสดีครับทุกคนกามื้อนี้จะมาสัมภาษณ์คนดังบ้านโนนหลังจากงานวันเด็กนะกิจกรรมแข่งรถวิบากนะครับเป็นงาน meeting กิจกรรมวันเด็กนี่เนี่ย คนดังคือว่าดัง ปีนเผา ว่าแม่นขาหักสามสามคันนะครับไปเบิ่งคลิปที่แล้วได้ลงคลิปไว้อยู่อ่ามื้อนั้นมีแต่คนเข้าใจว่าขาหัก อยู่ดีบ่ขา
ปกติครับผม
อ๋อปกติเห็นใส่รองเท้าวิบากเด้ เอ้ยนี่ว่ามันใส่ขาเทียมเดี๋ยวมันขาเทียมวะเดี๋ยว
บูด บูดมันแตกบูดมันแตกก็เลยใส่รองเท้าผ้าใบครับ
เป็นยังไงเนี่ยมื้อนั้นอาการไปเป็นยังไงไปขี้ยังไงขึ้นได้ไปเหยียบกัน
คือเพิ่นล่มมามันมันลัดหนาครับ มันมันบ่ได้เบรกได้หยังเพิ่นเพิ่นล่มก่อกันล่มมามาขวางแล้วจังค่อย
เพิ่นล่มก่อนบ่ อ๋อ
ได้ชนกัน
อ๋อ
จังค่อยได้ผ่านไปตีลังกา
อ๋อ เป็นไงเจ็บบ่มื้อนั้น
ปกติปกติครับผม
หายใจดี
หายใจดี มีอาการจุกนิดหน่อย
เขาบอกว่าอย่าเว้าอย่าเว้าย่านหายใจบ่ทันเออกลับฮอดบ้านเมียวางใดเนี่ย
ก็โอเคครับบ่เป็นหยังครับ
เมียบ่จมบ่
บ่
เมียถามว่าเท้าเจ็บหลายบ่
ปกติครับ
ยัง
อารมณ์เดิม
ยังมาขายกาแฟได้อยู่
ได้ครับปกติครับผม
เออ
หายใจโล่งยกบัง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 ลุกให้พ่อบังลุกให้พ่อ
ขาขาเป็นไรไหมครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
โอเคโอเคโอเคมาเห็นรองเท้าหลุด
ลุกซื้อบ่อย ลุกด้วยลุก